เคยรู้สึกล้มเหลวไหมครับ คือช่วง สองเดือนสามเดือนมาเนี้ยกูรู้สึกแบบชีวิตพังมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องแบบความสัมพันธ์ ความรู้สึก เรื่องของธุรกิจนะ เพิ่งจะมาดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็ประมาณช่วงเนี้ยอืมก็เลย อยากจะ มาเก็บ moment แล้วก็ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น ก็เลยลองมาทำ vlog ดู
ยายก็เดินไม่ค่อยไหวแล้วงง แล้วจับรถแล้วก็ได้ เกาะรถเดินไป กระเดกกระเดก
คือวันนี้กูดพายายไปงานศพครับ ชีวิตกูดมีปัญหาอย่างหนึ่งคือจำชื่อญาติตระกูลฝั่งแม่ไม่ค่อยได้ ตอนแรกตั้งใจแล้วว่าจะไม่ไป แต่ว่ายายเขาบังคับ ก็เลยคิดว่า เอองั้นก็ ออกจากถ้ำมาหน่อยละกัน หมกตัวอยู่นานละ
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
แต่ก็มานั่งคิดนะครับว่าเราคนดูกู๊ดอยู่ตอนเนี้ยได้อะไรจากคลิปของกู๊ด ก็เลยตั้งใจว่าจะมาแชร์ว่าตอนนี้กู๊ดใช้วิธีอะไรในการจัดการอารมณ์ เวลาเจอเรื่องล้มเหลวพวกนี้อยู่นะ หัวข้อแรกๆที่หลายๆนักวิชาการเขาจะแนะนำเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือ การยอมรับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ครับ คือเหมือนเขาอยากให้เรารับรู้ความรู้สึกของตัวเองให้ได้มากขึ้นนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร ผิดหวัง โกรธ กังวล แล้วก็คีย์สำคัญก็คือ จะต้องไม่กดดันตัวเองว่าเราจะต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา คือคุณเป็น Modeling ต้องทำงานกับคนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วพอเวลาที่เรา push ใครให้ประสบความสำเร็จไม่ได้เนี่ย เราก็จะรู้สึกกดดัน ไม่ใช่แค่ตัว model นะ ก็จะเป็นตัวของพนักงานหรือว่าตัวของบริษัทด้วย คือกูใช้คำว่าแบก เพราะว่า มันก็ผิดแผนมาประมาณนึงจะประมาณสองปีละ เรากูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริงเวลาที่ตัวเองไม่ไหว ก็จะมีความ ดื้อ ฝืนอะไรประมาณแบบเนี้ย พอได้อ่านนู่นนี่นั่น ได้คุยกับคนเยอะๆ พอลองยอมรับความจริงหรือว่าพอลองปล่อยไปว่าเออเรื่องบางเรื่องเราทำไม่ได้ หรือว่าเรา ต้องหยุดบางอย่าง เพราะอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้สึกเบาลง แล้วก็ช่วงนี้เด็กๆ Gen เจ็ด ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มได้งานละ โดยเฉพาะดีๆกับไข่ดาวนะ เพิ่งถูก confirm งานไป โฆษณาตัวแรกของพวกเขาเลยที่เป็นตัวใหญ่ ก็รู้สึกดีใจมาก แบบน้องๆพิมพ์มาขอบคุณ แค่คำขอบคุณเล็กๆน้อยๆ ตรงเนี้ยมันก็แบบทำให้กูรู้สึกแบบ เออ fulfill แล้วอะ ข้อที่สองก็คือการหยุดพักแล้วก็หายใจลึกๆครับ ตามหลัก เอ็ม บี เอส อาร์ เขาเชื่อว่าการหายใจเนี่ยช่วยควบคุมระบบประสาทได้ จริงๆมันก็คล้ายกับการทำสมาธิบ้านเรานะครับ ก็คืออยู่กับปัจจุบันละทิ้งอดีต จะได้ไม่หมกมุ่นจนเกินไป อาจจะไปหากิจกรรมที่ทำให้สบายใจเราไม่ต้องคาดหวังอะไรอย่างแบบ วาดรูปเดินเล่นดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้ครับ ก็ช่วยได้ ข้อสามครับ ประเมินสถานการณ์ ดูว่าปัญหาที่เราเจอมีอะไรที่เราคุมได้หรือว่าคุมไม่ได้ อะไรที่คุมไม่ได้ก็ปล่อยไป ส่วนที่คุมได้ก็โฟกัส แล้วก็หาทางแก้ปัญหาครับ พอคิดอย่างมีเหตุผลเนี่ยมันก็จะช่วยปรับความคิดลบเนี่ยเป็นบวกได้ ข้อสี่ครับ พูดคุยกับคนอื่น ตามหลักทฤษฎี Social Support เขียนไว้ว่าการพูดคุยกับคนที่ไว้วางใจอ่ะช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มความมั่นใจได้ วันนี้กูก็เลยจะไปดู Fashion โชว์ครับ วันนี้มีอีเวนต์โชว์พาวครับ นอกจาก Fashion โชว์แล้วก็มีรวมร้านค้าศิลปหัตถกรรมแบบไทยๆไว้เต็มเลย น้อง Orange พามาช้อปปิ้งเทียนหอมร้านสีดา ดอท ดับเบิลยู น้องซื้อ Happy New Year ไว้ล่วงหน้าให้ด้วยนะครับ น่ารักมากเลย หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นกับคุณเปาคุณกรณ์ ต้นหาเสื้อกันหนาวอีกครั้ง แล้ว Orange ก็พาไปกินร้านอิจิบังครับ ใครชอบอาหารญี่ปุ่น feel local นะ ราคากำลังดีแนะนำเลย ทานเสร็จแล้วก็เดินกลับเอ็มสเฟียร์ครับ เจอบิว เจอหมูเด้ง เดี๋ยวเราก็กลับบ้านครับ ข้อห้าครับ ตั้งเป้าหมายระยะสั้น คือถ้าปัญหาที่ต้องแก้เป็นเรื่องใหญ่ ก็แบ่งย่อยให้เล็กลง ความสำเร็จเล็กๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ลดความเครียดได้เหมือนกันครับ เหมือนกับคุณสุรเชษฐ์วันนี้ฮะ สำเร็จเป้าหมายระยะสั้นในการดูแลตัวเองไปอีกหนึ่งที่ V Square Clinic สงสัยจะเป็นเด็กตลอดไป เฮ้ย เลยแล้วเหรอ
บอกวี
มี
แล้วทำไง
ก็เริ่มทำเลยก็ได้นะพี่ว่า
ทำแบบเล่นๆ
ใช่ วันนี้คุณมาดูน้องมังกรถ่ายแบบครับ แล้วก็มีโอกาสคุยกับคุณป๊อป คือเราเปิดธุรกิจมาพร้อมๆกัน ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างด้วยกันกับธุรกิจสายนี้ครับ พอได้นึกย้อนกลับไปก็คิดว่าเราผ่านอะไรมาก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ได้แต่รีมายตัวเองครับว่าจะไม่กลับไปบ้าบอหรือว่าผิดพลาดแบบเดิมๆอีก เอ่อคิดซะว่าให้มองความล้มเหลวเนี่ยเป็นการเรียนรู้ครับ เช้านี้ก็ได้รับข่าวดีจากน้องก้าวนะครับ ว่าน้องได้งานใหม่แล้ว ก็ดีใจด้วยมากๆ ซึ่งมันก็จะตรงกับการรับมือความล้มเหลว หัวข้อหนึ่งก็คือการมองหาสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่ดีกว่า ยังไงก็ยินดีด้วยมากๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่อดทนกับความงอแงของพี่ แล้วก็ขอบคุณที่ใจเย็นกับพี่มาตลอดนะฮะ ไว้ถ้าเกิดพร้อมมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ ข้อต่อมาคือการดูแลสุขภาพครับ เขาก็จะเน้นไปในเรื่องของการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย ตรงนี้กูก็ยังทำไม่ค่อยได้ครับ ต้องอาศัยวินัยมากกว่านี้ บางครั้งเวลาแบบมีอะไรมา distract เรื่องของ attention ออกไป เราก็จะแบบหลุดอะไม่ค่อยได้โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้แบบบางอย่างถ้าเกิดว่ามันทำให้เสียเวลาเงี้ย กูก็จะไปโฟกัสกับงานมากกว่า ซึ่งก็ตรงนี้ก็ต้องพยายามฝึกเรื่องวินัยสูงมากๆ ก็หวังว่าต้นปีหน้า หรือหลังจากวันนี้ไปจะทำได้ดีขึ้นนะ วันนี้วัน Christmas นะครับ กู๊ดรู้สึกว่าเออช่วงช่วงเนี้ยตั้งแต่ที่มือถือเอ่อเหมือนรับสายด้วยปกติไม่ได้ต้องใช้หูฟัง แล้วก็เปิดลำโพงไม่ได้ต้องใช้หูฟังอ่ะก็ก็อดทนไม่ได้ซ่อมมันมาเป็นแบบหลายเดือนละ แล้วก็เออมันก็จะมีคันๆหูบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออหรือว่ามันแบบมันมีขี้หูเยอะหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยติดต่อเลอบัวมา แล้วก็พอเข้าไปถึงเลอบัวปุ๊บเขาก็บอกว่าทำให้ไม่ได้ เพราะว่าหูชั้นในมีหนองแล้วก็มีความอักเสบนิดนึง ยังไม่เยอะมาก เขาแนะนำให้ไปหาหมอดีกว่า Christmas นี้กูดก็เลยต้องเปลี่ยนแผนครับ โอเค เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลพระรามเก้าครับ ไปหาหมอมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หมอบอกว่าหูข้างซ้ายอักเสบ โดยที่ไม่ใช่เพราะหูฟังไม่ใช่เพราะอะไรมันแบบมันเกิดขึ้นเองได้ตามปกติอาจจะป่วยแบบไม่สบายมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เขาก็เช็คหูฟังให้หูฟังก็ปกติดีไม่ได้สกปรกอะไรนะ แล้วก็เขาก็แค่บอกว่าเอออาจจะต้องระวังเรื่องแบบว่ายน้ำที่แบบหูเปียกหรืออาบน้ำแล้วหูเปียกแล้วก็แบบหูยังไม่ทันแห้งแล้วใส่หูฟังเลยอาจจะเป็นต้นเหตุได้นะครับ แล้วหมอก็จะดุเรื่องว่าไม่อยากให้ไปสปาหูเพราะว่ามันไม่ค่อยดี ก็อาจจะต้องฟังหมอนิดนึงครับ การหาหมอหูตาคอจมูกของคุณวันนี้นะครับ ก็จะตรงกับข้อที่ เก้า เรื่องการรับมือความล้มเหลวก็คือ ให้เราขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพใจกายหรือว่าธุรกิจ ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะมีคนที่รู้จริง ๆ อยู่แล้วนะที่จะช่วยเราวิเคราะห์ได้ว่าเราพลาดตรงไหนอะไรยังไง
หยิบไปกิน
ถ้าเราลองด้วยตัวเองจนสุดความสามารถแล้วมันยังไม่ได้เนี่ยก็ลองหาที่ปรึกษาดูครับ อันนี้แนะนำเลยนะว่าช่วยได้จริงๆ
เราก็คือเห่อของใหม่แบบว่า ไม่สน บงสนปลาย สนพลาสติกที่ติดอยู่บนหัวเลย สน สนหน่อยสนหน่อย สนหน่อยเป็นแมนจูเลย อยากจะมี moment Christmas ณเซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งสรุป หาร้านอาหารไม่ได้นะฮะ ต้องมากิน food court
อยากกินชาบู
ชีวิตมันเศร้ามากค่ะคุณแม่ขา
แล้วข้อสุดท้ายนะครับก็คือการให้กำลังใจตัวเองครับ ถ้าเกิดเรามีแรงสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้างและภายนอกแล้วเนี่ย inner ของเราก็จะต้องดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าตอนนี้เราไม่ได้เรื่องเลย ก็ลองย้อนกลับไปดูว่าในอดีตเนี่ยเรามีความสำเร็จอะไรบ้าง ก็ลองดึงสิ่งเหล่านั้นมาดูว่าเราเดินมามากขนาดไหนนะฮะ ก็ขอให้เชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ มันค่อนข้างเหมือน life coach นะ จริงๆแบบไม่ค่อยใช่ทางกูเท่าไหร่เลย แต่ว่ามันคือเรื่องจริงที่แบบว่ากู จำเป็นต้องใช้มันอะบางครั้งอะเราก็จะมีมุมมองในแง่ลบกับ life coach ใช่ไหมว่าแบบ มันดูแบบ surreal จัง มันดูแบบทำไมทัศนคติบวกเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในหลายๆครั้งเมื่อเรารู้สึก feel down อะกลุ่มคนเหล่านั้นหรือคำพูดพวกนั้นนะมันก็ช่วยได้จริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ คือคลิปเนี่ยกูตั้งใจทำมาก วางสคริปต์เองตัดต่อเองทั้งหมดเลยนะ เท่าที่ความสามารถของคุณจะมี ก็ยังไงก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกแล้ว เออยังไงก็จะจบคลิปแล้ว คุณก็ขอให้ทุกคน Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ เที่ยวอย่างปลอดภัยทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ
ต้อนรับนั่งแล้ว
ยังคงต่อสู้กับมุม Christmas อยู่เหรอ
เออไม่มี ไฟ Christmas
เดี๋ยวคุณเปิดให้ไหม
อืม
เดี๋ยวคุณเปิดไฟ Christmas ให้ ห้าสี่สามสอง
ไม่ใช่มันต้อง
ปั้ง โอ้ย
มันต้องเป็นไฟ Christmas แบบ ระยิบระยับเข้าใจปะ
ก็ถ้าใจเรามันระยิบระยับอะมันก็ระยิบระยับเดี๋ยวกูเอาเป็นสีส้มให้ ดีปะ มืดไปปะวะ เออ
เอาจริงว่ามันควรที่จะแบบ ออกไปซื้อเดี๋ยวนี้จบ
เฮ้ยไม่จะนอน